สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เสร็จแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเฮียเอายังเล่นอยู่เลยเหรอ
สนุกนะเว้ยวู
ไปเหนื่อย้แล้วเล่นตั้งแต่กี่โมงนี่มันตกค่ำแล้วเนี่ยจะทุ่มหนึ่งแล้วน่ะ
โอ้ย ว่าไงน้องสาวเรียกพี่ไปจ้าอุ้ย
ผู้ชาย
วาย
เว้ยนี่อ่านายชอบอย่างงี้ก็ไม่บอกนะ
ไม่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 เป็นน้องผู้หญิง
ไปฉันจะกลับเข้าห้องนอนแล้วนายไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
โอ้ก็ได้ก็ได้วะโอ้
เร็วรีบๆเลย
เออ
สวัสดีครับน้องสาวเอาผู้ชายดีกว่า โอ้ยมาเที่ยวพักผ่อนก็ดีเหมือนกันเว้ยแต่เที่ยวนี้เสียเงินหลายบาทเลยแต่ยัง
แป๊บนึงก็เสร็จแล้ว
เอ้ยเสียเงินหลายบาทไม่เป็นไรก็ถือว่าพักผ่อนนะได้เวลาเดี๋ยวก็ก่อนนอนไปหาอะไรดื่มนิดหน่อยแล้วก็อุ่นๆเข้านอนอะไรเงี้ย
มาแล้วเว้ย วู้ฮู้สไลด์ฮู้
นะ เอ้ยเธอต้องตกน้ำหรอกหิวไหมหิวหิวหิวน้ำไหม
ก็หิวอยู่นะ
เอานมไปกินนี่นี่ไง
เรา ไปเอได้
อ๋อไม่ใช่
ใช่ไงหลบไง
ไปดื่มอะไรก่อนนอนไปได้สวัสดีครับคุณผู้ชาย
อืมกิน สวัสดีครับเอ้ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่
ไม่เปลี่ยนหน่อยเหรอนายกินอะไรไหม
เออกินเลยดีวะ
นายก็เลือกเลยอยากกินอะไรก็เลือกเลยนี่
มันต้องมีจานอ่ะ มันมีจาน
วิธีง่ายไม่ต้องไม่ต้องใส่จานงำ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 งมงมงม อร่อยว่ะ
อ่า
ไปไปไหนต่อนอนไหม
พักนอนไหมกินเสร็จแล้วก็ต้องนอนอยู่วะ
อ๋อจะกินเหรอไปไปนอนก็นอนดิ
เออแล้วแต่ห้องเราอยู่ไหนวะ
ทางนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นทางนี้แหละไปก็ทางนี้ทางเดียว
ฉันจำไม่ได้อ่ะกระเป๋าเราไว้ไหนนะลืมแล้ว
ฉันก็จำห้องไม่ได้จำได้แค่ว่าห้องเราติดกัน
เออฉันก็จำได้ว่าห้องเราติดกันไหน
นี่ไง นะนะน่าจะห้องนี้นะฉันห้องนี้
อ๋อเจอกันฝันดีนะ
อ้าวห้องฉันนี่
เอ้ยใช่นี่ห้องเอ้ยเดี๋ยวในห้องฉันห้องนายอยู่นู่น
นี่ห้องเออห้องฉันอยู่นี่นะห้องฉันทำไมวะ
โถ่เอ้ย ฝันดีฝันดี
เออ
นอนดีกว่าเออโอ้ยอย่างดังเลยเดี๋ยวข้างห้องก็มาด่าหรอก เอ้ยฉันกินไก่เมื่อกี้ฉันลืมกินน้ำเลยอ่ะหิวจังเลยว่าจะตื่นมากินแต่มันทนไม่ไหวแล้วหิวอ่ะเฮียตื่นเร็ว นายกินไก่นายยังไม่กินน้ำเลยนะ
อืมฉันกำลัง เออมันมันไม่มีน้ำตอนคืนหรอกมันน่าจะมีไก่เหลือหรือเปล่า
เร็วจะเช้าแล้วเนี่ยโอ้ตอนแรกฉันว่าฉันจะตื่นมากินตอนเช้าแต่ไม่ไหวแล้วที่หิวน้ำอ่ะไก่เปื้อนปากเลย
เออไปไปไป
แล้วแถวไหนมีน้ำบ้างอ่ะร้านเดิมเหรอ
น่าน่าจะลานข้างบนนะ
เออหิวน้ำอ่ะ
เออ มันจะมีน้ำด้วยหรอ
น้ำในสระไง
เออกินน้ำในสระไหม
ไม่ได้กินไม่ได้ไหน
เออ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ฉันเจอแต่ไก่กินไก่ก่อนไหม
ไม่กินแล้วสื่ออะไรเนี่ย
น่าจะน่าจะเอาน้ำเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งอ่านเลยกินน้ำก่อน
เนี่ย อาจจะ กินน้ำอะไรของนายวะเอาวางไว้ก่อน
เออเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเอาน้ำให้มันมีในนี้ปะวะ
เอาน้ำมาหน่อยฉันจะเอาฉันน้ำเปล่าแล้วกันโอ้ย
โอเคงั้นฉันฉันเอาน้ำนมกล้วยแล้วกัน
นมกล้วยนะชอบกินนมกล้วยเหรอ
ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งชอบกินมากเลย
หัวฟ้าฟ้าไหม
ใช่ใช่
ไหนขอกินหน่อยน้ำเปล่าปะเนี่ย
อ่ะ น้ำเปล่าดิ
อ๋อมอมมอม
อืม
อ้ายสดชื่น
อ่าอร่อย
โอ้ยฉันเริ่มมึนแปลกๆว่ะ
เออมึงคิดมาก
โอ้ย โอ้ย
กินเพื่อแต่
ไก่มาเฮ้ย
นี่นี่กินฉลองไหมนี่
อ้าว งอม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 
อืมมันเหนียวเหนียวนะเพราะว่าเนื้อมันเหนียวเหนียว
อ่า นี่เรากินไม่กลับแบบคนอื่นเลยเนี่ย
อืม
ตัวหนังสืออะไรฉันอ่านได้ยังไง
อ่านไปเถอะมันก็หนังสือ
โอ้ เป็นหนึ่งนะกฎข้อที่หนึ่งหลังจากเวลาเที่ยงคืนอาหารทุกอย่างจะไม่ได้สิ่งของที่มนุษย์กินได้หน้าตาของมันอาจจะดูน่าลิ้มลองเป็นพิเศษหากใครที่กินเข้าไปแล้วจะถูกตามล่าโดยบางสิ่งบางอย่างเป็นสักพักเนื่องจากคุณขโมยอาหารส่วนของมันไปไม่ต้องเดาเลยว่าคุณจะเป็นอาหารของมันอย่างแน่นอนแปลก
อืม เช็คไม่หมดนะเชนกินไม่หมดนะนี่ไง
ๆไม่เกี่ยวแค่เรากินก็จบแล้วโอเคอะแต่ว่าสมุดนี้ใครเขียนอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะหนังสือนิทานอะไรเงี้ย
เออแกล้งเล่นเนี่ย
น่าเออแต่ถ้า
มัน
มันมาฉันก็คงปลอมแหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะฟังดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันได้เสียงลิง
จริง
ว้าวอ้าลิง
มันตัวอะไรอะ
ไม่รู้ผี
ลิงบนเรือมันมีได้ไง
ผี ผี
ลิงบนเรือมันเป็น
นี่ไงแค่ทิ้งทิ้งเนื้อไก่ไปทิ้งเนื้อไก่ไป
ไหนไหน ฉันฉันฉันทิ้งไปแล้ว
ฉันทิ้งไปแล้วโอ้มาตามมาตามมาตามเนื้อฉันนี่จริงด้วย
ไอ้ ขึ้นขึ้น
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว
รอด้วยรอก็ด้วย รอด้วยเพื่อน
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยมานี่มานี่มานี่
อุ้ย อุ้ยเสียงเรือ
มานี่เร็ว โอ้ย โอ้ย ฉันว่าของจริงมันตามเนื้อฉันตามเนื้อไก่ฉันนะเมื่อกี้
โอ้ มาอุ้ยอุ้ย
นี่ไงไปอีกแล้วลงเรือ
เฮ้ย ไปลงลงเรือเหรอ
เอางี้เราฉันมาไปขอความช่วยเหลือจากกัปตันเฮ้ยโอ้ยโอ้ ขออนุญาตครับ
อ๋อโอ้ยเจ็บ
ขออนุญาตครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยเกือบตายไปไปขอขอความช่วยเหลือ
โอ้ยเข้า เขาอยู่เหรอ
เมื่อกี้ห้องใครวะ
ไม่รู้
มีใครอยู่ไหมครับใครก็ได้
ทำไมทำไมทำไมในเรือมันไม่อยู่ไม่มีคนเลยอ่ะ
ใครก็ได้ครับช่วยด้วย
ตอนแรกยังมีกันเยอะๆอยู่เลยนี่
อ้าตูดลิงไม่ใช่ตูดลิงเมื่อกี้
ใช่
ฉันเจอตูดลิงเต็มหน้าเลยตูดลิง
ตูด ตูดลิง
ใครก็ได้ครับช่วยด้วย
ก็ได้
ไม่มีใครเลยเหรอ
เดี๋ยวเรือตั้งเยอะห้องตั้งเยอะ
อย่าบอกว่าถูกกินหมดแล้ว
โอ้
ใครก็ได้ครับช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ถูกกินหมดแล้วแสดงว่าหนังสือเล่มนี้คือของจริงโอเคไม่ได้ฝัน
โอ้ โอ้ โอ้ไม่ได้ฝันไม่ไม่ได้ฝัน
โอ้ย กฎข้อที่สองเวลาตีหนึ่งถึงเวลาพอดีเลยเรือลำนี้จะสั่นสะเทือนด้วยแรงมังโอ้ยอุ้ยผู้คนสั่นสะเทือนเลย
โอ้โอ้โอ้
พวกคุณต้องรีบไปที่โถงละครเพื่อหยุดแรงสั่นสะเทือนนั้นก่อนที่ก่อนที่เรือจมเอ้ยเมื่อคุณจะไปถึงจะพบกับเงามืดดำๆที่อาละวาดไปทั่วอยู่วิธีจะทำให้มันสงบลงคือคุณต้องร้องเพลงให้มันหนึ่งฟังเพลงหนึ่งเพลงมันจะอยู่นั่นบนโอ้ยเรื่องสั่นในเรือโอ้ย
โอ้ ไปไหนมันมีหน้าต่อไปด้วยเปล่า
โอ้ย นี่เหรอหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าคุณรู้ว่าต้องร้องไปแล้วมันจะไม่พอใจลองลองสู้กับมันสักสักรอบไหมมันสายตาไม่ค่อยดีล่อล่อไปริมเรือเรือแล้วผลักมันลงไปโอ้ยรีบไปเร็ว
โอ้ โอ้ไปลงละครที่ไหนวะ
ลงไปเลยสักทีนึงแหละเร็วโอ้ยเรือสั่นอยู่นั่นแหละแม่ง
โอ้ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
น่าจะน่าจะใช่ข้างหน้านะเห็นป้ายมันป้ายมันเขียนเมื่อกี้ข้างหลังเราอ่ะเพราะว่าโรงละครมาทางนี้นี่ไหนเจอไหมเนี่ยโรงละครมั้งเนี่ย
ทางนี้เปล่าวะ ตรงแผน โอ้ยตรงแผนที่ ใช่ปะเห็นไหม
ค่อยบอกจะมีเงาอะไรดำๆอาละวาดเฮ้ยนั่นไงเงาดำๆ
มีใครอยู่ไหม ไม่มี อื
ไม่ใช่เงานั่นน่ะ
ม
มันมันอาละวาดอยู่
มันเป็นตัวเลย
โอเคเอางี้เร็วๆก่อนที่เรือมันสั่นสะเทือนอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เร็วๆเรือมันสั่นอยู่เพื่อนเร็วๆร้องเพลงไปฟัง
โอ้ โอเค อืมอ่ะ
เอากินดอกไม้
กินดอกไม้หอมเย้ายวนชวนให้ใจยิ่งโหยหา
โอ้ยมันสั่นอยู่เลยมันสั่นอยู่เลย เฮ้ย
มีคำหนึ่งเตือนในใจอย่างสั่นไหว
หัวใจยังห่างไกล
แม้ใจยังห่างไกล
เร็วๆร้องอีก
จอมันไม่รอดแน่เลย
มันไม่ชอบแน่เลย
ไปมาเพราะ เธอแม่กลับคืนมา
พอแล้วพอแล้วใช่ว่าพอแล้วมันไม่ชอบหรอกเอ้ยแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าเรือเรือนิ่งลงแต่มันไม่หายไปนี่
อุ๊ย มันไม่หายดิมันตามมาแล้ว
เออจะลงทำไมเล่า
ไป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 ข้างนอกเราใช้แพ้สองแพ้สองแพ้สอง
เรือ เอางี้ล่อล่อมาล่อมาล่อมาไปอยู่ชั้นสอง
โอเคโอเค โอเคโอเค
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาดิ
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ตามมาดิ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วไปเร็ว
โอ้ยไปเลย
ตามไปดิน้องเอ้ยขึ้นไปบนแต่ว่าเรือมันสะมันหายสะเทือนนะแต่ว่าเงามันไม่หายไปอ่ะฉันว่าเราจะข้ามเลย
อืม มันหยุดมันหยุดเลย
เอาขึ้นไปขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา
ล่อมาเดี๋ยวมันก็ตามเองอ่ะ
ไปไป
ไปเร็วขึ้นชั้นสอง
ติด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 
เร็วขึ้นแล้วคิดแผนเร็วมันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันล่อแล้วนายรอดักสักซุ่มตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนายแอบตรงนี้เดี๋ยวฉันล่อ
โอเคได้ เอาตรงนี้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 
โอเค
เร็วรอไปรอมา
มาดิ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 ทางนี้มาทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้ดิทางนี้ดินี่โจ๊กตีลังกาโชว์ตีลังกาโชว์เอ๊ะทำได้กันเหรอ
รอเร็วรอเร็ว หนึ่ง สองสาม จังหวะนี้แหละ
นี่
ไอ้ไอ้มันไม่ล่วงมันไม่ล่วงมันไม่ล่วงจะตาย
เอ้ยพักพักมันเอ้ยพักมันไปพักไป
ตีไปเลยเพื่อนตีไปเลย
ไปไปเลย โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมันมันลอยอยู่ไหนเห็นไหมน่ะวายขึ้นเรือไม่ได้ดิวาย
เอาวะ วาย
ลาก่อนโอ้ยฉันตีหน้าแดงเลยว่ะฉันเลือดเลือดอยู่ตรงหน้าผากฉันเนี่ยโอ้ย
โอ้
ฉันมึนหัวไปหนึ่งนะฉันขอนั่งก่อน
โอ้โอเค
โอ้ยโอ้ยมึนหัวว่ะโอ้ยแต่ได้อยู่นะโอเคกฎข้อที่สามในเวลานี้จะตีสองโอเคเหลือเวลาอีกสิบนาทีกลางสระน้ำจะมีปืนกระบอกหนึ่งพวกนายต้องหาคนคนหนึ่งต้องหามันให้เจอดังนั้นจะมีกระสุนอยู่แค่หนึ่งนัดถ้ายิงไม่โดนพวกคุณก็ตายแทนเพราะงั้นตั้งใจเล็งดีๆเขาว่างั้นแหละ
โอ้ นายแม่นปืนไหม
โอ้ย แม่นมากปืนฉีดน้ำ
โอเค
โอ้ยปืนเหรอวะ
โอ้ ฉันก็ไม่รู้
มาเขาลงเอ้ย
โอ้ยนี่ค่อยๆลงไง
เอ้ยเกือบ ไหนตีสองแล้วไหนปืนน่ะ
ไหนปืนวะ
ปืนปืนเขาบอกว่าอยู่กลางเอ่อกดตามบอกมันบอกว่าอยู่กลางสระน้ำนี่ยังไง
อืมเฮ้ยนี่
เจอแล้ว
มีหนึ่งนัดไหม
มีนัดเดียวจริงด้วย
อย่าทำปืนลั่นนะอุ้ยฝนตกด้วย
ไป ตามหาคนคนหนึ่งใช่ไหม จะใช่คนหรือเปล่าวะแต่ละครั้งไม่ไม่เหมือนคนเลยนะ
เอาละ คงเป็นคนแหละ
ไปหาจากข้างบนก่อนไหมเคลียร์เขาหาข้างล่าง
เก็บปืนก่อนนะ เออ
เล็งไว้ก่อน
ไอ้อย่าเล็งมาทางนี้สิ
ฝึกไว้ฝึกไว้ไงฝึกไว้ โอ
เห็นฉันไป้เป้าไงเนี่ย
ยมีคนหน้าโดนยิงไหมแถวเนี้ย
เอ้ยมีคนมาโอ้ยเกือบล่วง
มีไหมข้างหน้า
ไม่มีนะเฮ้ยแต่ฉันเห็นเลือด
ลองตัวไปก่อน โดดไปชึบวิ่งโดดเข้ากันเร็วชึบอ๋อ
พุ่ง
ไม่มี
พุ่ง
เราไปฝั่งนู้นดูไม่มีฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้มีไหม โอ
อืมหรือหรือมันอยู่ใต้เรือวะ
้ยมีใครหน้าโดนยิงไหมมีใครหน้าโดนยิงหรือเปล่า
โอ้โหล
ฉันเจอแล้วเห็นไหมข้างหน้า
ไหนวะไม่ใช่เสากระโดงเรือเหรอ
นั่นไง ไม่ใช่มันลูกตาเลยสักอย่างอ่ะลองลงไปดูดิ
อุ้ย อุ้ยน้องงู
เร็วลงมา เห็นไหมน่ะ
โอ้ป้า
ข้างหน้าไง ลงมาลงมาลงมาโอเคโอเคอะพอไหม
โอเค
มามาลงมาลงมาใกล้ใกล้
ดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
โอเคเฮ้ยมันยังไม่เห็นนี่นะบอกเห็นบ้าเลยหนึ่ง สองสาม
สอง สาม
ปัง
สวย
ตาย
ตายไปดิ
เฮ้ยมันกลายเป็นขี้ไปเลย
กันกัน กันกันกัน
นี่เรียบร้อยผ่านเว้ยทิ้งปืนแม่งเลย
ยิ ว ยิว เออไปเริ่มหมดประโยชน์แล้วบ๊ายบาย
ลาก่อน เพราะไม่มีกระสุนใช่ไหม
ใช่
ไปเร็วเดี๋ยวกระสุนเปียกอ่านข้างในดีกว่าไป
เดี๋ยวข้างใน
ต่อไปกฎข้อที่ใส่สี่ เหมือนเรือนี้คนทำความสะอาดจะหายตัวไปด้วยพวกคุณช่วยไปทำให้ทีสิอยู่หลังเวทีแสดงอย่าลืมขอบคุณด้วยอย่าลืมล่ะขอบคุณผู้ผิด
โอ้
เออละครเวทีเหรอไม่ใช่ที่นี่
เออ
ขึ้นไปเร็ว
มันเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันกลางเรือเลยนี่
กลับที่ ใช่ต้องกลับไปที่เดิม ถูกทางไหมเนี่ย
น่าจะถูกนะ
ละครเวที เรียบร้อยเจอแล้วนี่ไง
โอ้นี่โหนี่มันทางอันตราย
ทำไมเราต้องไปทำความสะอาดวะเนี่ยไม่เรารีบทำเถอะก่อนที่เราโดนกินโดนไอ้ลิงบ้านั่นกินอีก
ก็ เออ มันก็ ก็คงเป็นกฎของเรือเขาถ้าเราไม่ทำแล้วจะโดนอะไรบ้างคุณ
โอ้ยมีเลือดด้วยกันไกลกันไกลเอ้ยอย่างแยงว่ะ
อะไรอ่ะ อิว
ทำความสะอาดหมด
อิวเคลียร์เคลียร์
เคลียร์หมด เรียบร้อยไปแยงมุม้
โอ แล้วอย่างเยอะเลย
เคลียร์หมด
มันเยอะมากเลยนะ
ไอ้ยาแยงมุมเต็มไปหมดเลย
แล้วถ้าเราไม่ทำมันจะเป็นไงวะ
ก็ตายไงนายเห็นลิงบ้านได้ไหมอย่าโดนลิงนะเขมือบไหม
โอเคฉันฉันไม่อยากเห็นตูดลิงอีกละ
เออเดี๋ยวนั้นก็เห็นตูดลิงหรอกไปไปทำให้เสร็จ
อืมเฮ้ยเสร็จเอ้ยก็ชิวนี่หว่าโถ
ก็ง่ายนะไม่มีอะไรโอเค
ง่ายวะโอ้ชิวมีอะไร
ดีแล้วอะไรของง่ายๆบ้างเหอะก่อนที่มันจะมาฆ่าเรา
เออ แอบแอบต่อ
กฎข้อที่ห้าเหมือนของของทางเรือจะลอยน้ำไปหมดเลยไหนๆก็ทำความสะอาดแล้วช่วยไปเก็บให้หน่อยได้ไหมแต่เหมือนจะมีตัวอะไรตามด้วยตามฉันด้วยคิดว่านะสู้ๆล่ะอีกแล้วเห็นไหมนะไม่น่าพูดของยากๆเลยมาพูดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ ไอ้ฉันขอโทษแต่ว่า
ไหนดูดิลอยน้ำ
ทางทางลงอุ้ย
โอ้มีคนมีอะไรลอยน้ำเต็มเลยแล้วตัวอะไรตามเราล่ะโอ้ย ไปเถอะนั่งเรือเร็ว
ลุกโอเค
ลงมาลงมาลงมาว้าลิง
เฮ้ยเฮ้ย
ลิง
ขึ้นก่อนไหมขึ้นก่อนไหม
ไปแล้ว
รอก่อน
เร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็วโอ้ย
เอาเร็วเร็ว
เร็วนายเก็บเก็บของเก็บลงไปเก็บมา
โอเคไป
ขึ้นมาไป เราต้องวางไว้ไหนอะ
วางบนบนนี้ก็ได้บนนี้ก็ได้
โอเค วางไว้ขึ้นไปวาง ขึ้นวางโอเคขึ้นมา
โอเค ไป
เอ้ยลิงอีกแล้ว
อุ้ยมันมันว่ายน้ำไปเด็กลิงลิงว่ายน้ำ
เอาไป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 เก็บไปไปเก็บไปเก็บไปไกลๆก่อนไปเก็บไปไกลๆก่อนล่ะ
อ่าอ่าขอโทษ
เร็วเอ้ยลิงปีศาจ
อืมจูจู
เอาวาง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 
วางอยู่วางอยู่
วางเร็ว
ไป
ขึ้นมา
ไป
เดี๋ยวเราไปเก็บไกลๆก่อน
บายบายได้ได้
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยต้องเก็บกี่กล่องอ่ะโอเคเก็บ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  ขึ้นมาเก็บมา โอเคเร็วลิงมาแล้วโอ
ทุบ โอเค อุ้ยว่ายเร็วมากว่ายเร็วมากไปไป
้ โอ้ เดี๋ยวเรามีเรือ
อื
ไปเดี๋ยวมาเก็บกล่องไกลให้หมดก่อนไปโอเค
ม เร็ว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 สองสองสองคนท้ายแล้ว
เรือสองกล่องท้าย เร็วเร็วเฮ้ยว่ายน้ำเร็วขึ้นว่ายน้ำเร็วขึ้น
เฮ้ยมันจับไม่โดนมันจับไม่โดนโอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะจะเก็บกล่องไงเนี่ย
โอ้ ย
ว่ายน้ำเร็วมาก โอ้ยเฮ้ยรีบเก็บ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 
เก็บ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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ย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 เกือบไปแล้ว
มันวิ่งเร็วมันวิ่งมันวิ่งมันมัน
เหลือกี่กล่องอ่ะเหลือกล่องหนึ่ง
กองกองนึง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทำเวลาทำเวลา
ไปแล้ว
ไปโอ้ยดูวิ่งดิดูวิ่งดิ
โอ้ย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 
มันยกหัวมันยกหัวโอ้ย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 มันมันดับมันดับกล้องมันมัน
โอ้ยโยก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  ตูดตูดตูด
ตัวลิงรีบเก็บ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 
เก็บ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 
ขึ้นมาไป
ไปแล้ว
โอเคเพื่อนเรานี่ขึ้นขึ้นบันไดเร็วหมดแล้วภารกิจจบแล้วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไปไปแล้วกูเจอกันเพื่อน
เฮ้ย ไปแล้ว
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเฮ้ยลิงมันจะขึ้นตามรีบพังบันไดรีบพังบันไดพังบันไดพังบันได
มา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 โอ้แรงแล้วนะสิ
พังบันได โอ้ยพังบันไดเร็วพังบันไดเร็ว
โอ้โหไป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 โอเค
สวยฮ่าฮ่าฮ่าขึ้นมาไม่ได้ได้ไอ้ลิงบื้อ
อ่าขึ้นมา ไอ้ลิงง
ว้าเฮ้ยมันหาทางอื่นขึ้นไปเร็วผีป่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปกว่า
มาดีกว่าเว้ยเดี๋ยวอ่านกฎก่อน กฎข้อที่หกเอ่อเรือนี้เหมือนจะไม่มีคนควบคุมมาสักพักแล้วพวกคุณต้องไปคุมเรือแทนกัปตันสมุดเอ่ออ๋อเป็นไปควบคุมเรือแทนกัปตันกับสมุดเล่มนี้อ๋อสมุดการควบคุมดิเล่มนี้เลยล่ะสมุดการควบคุมเหมือนจะอยู่ในห้องควบคุม
อ๋อ โอเคไป
ที่ไหน
เดี๋ยวนายเคยคุมเรือไหม
ไม่เคย
โอเคสวย
ไปฉันว่าน่าจะขับไม่ยากเหมือนรถแหละรถง่ายง่ายเหมือนกัน
หรอ
เออไปเร็วไม่มั่วใช่ไหมเนี่ยห้องเนี้ย
เออไม่มั่วหรอกมั้ง
หวังว่าจะไม่มั่วนะเฮ้ยหัวคน
เฮ้ย
เฮ้ยหัวคนเต็มไปเลย
โอ้โอ้ว่ะ
สวัสดีครับหัวคนครับ
แล้วสมุดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยู่สักห้องเหรอมั้ง
เอ้ยอยู่ในห้องเอ้ยเอ้ยฝั่งนั้นก็มีห้องอีกห้องนะว่ะ
ไหนเราเปิดดิ
นี่นี่
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวลิงมา
นี่ไง
เฮ้ยออกมามาแถว A กดทั้งสองปุ่มโอเคไหนแถว A
แถว A แถว A แถว A
โอเคอันนี้ฉันเองแถว
นี่เหรอ
A กดสองปุ่มไอ้นายกดพร้อมกัน
โอเค
ถ้ากดนายกดเอ่อกดล่างฉันกดบนหนึ่งสองสาม
โอเค
สวย
โอเค
เอ่อกดสองปุ่มล่างสองครั้ง
หนึ่ง
โอเคไม่ต้องกด
สอง
D กดบนบนล่างล่างบน
บน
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 ล่าง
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 ล่างโอเค
E หนึ่งเอ่อบนหนึ่งรอบ F เอ่อบนสามรอบหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม G ล่างหนึ่งรอบ
สาม
H H จุดจุดคืออะไรอ่ะไม่รู้ต้องหาแผ่น
เฮ็ดเดาเหรอ
มันมันขาดอ่ะ
เอ้ยเรา
แผ่นป้ายมันขาด
เราเราต้องเดาไหมอะบนล่างพร้อมกันไหม
เอางี้เปิดพร้อมกันเลยหนึ่ง
โอเค
ฉันกดบนหนึ่งสองสาม
ฮึบ
เฮ้ยเย่เสียงเรือทำเสียงเสียงเรือทำงานแล้วมันดังแล้ว
เอ้ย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  เออแต่มันยังไม่มีทางควบคุมนะเราดูหน้าต่อไปไหม
เออว่ะแต่เสียงแต่เราสตาร์ทเรือติดแล้วนะ
เออเราเราดูหน้าต่อไปเบอร์สมุดมีอีกอะ
หน้าต่อไปเหรอ อ๋อคันโยกอันแรกปรับกลางๆคันโยกที่สองคืออะไรอ่ะ
นี่เปล่า
อันแรกปรับกลางๆ
มันปรับกลางๆ
พูดแต่ว่าเรือมันติดแล้วนะต่อไปเหลือบังคับ
นี่กลางไหม
auto เหรอ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นออโต้
คันโยกที่สองปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
โอเคปล่อย
อันที่สามคันโยกที่สามปรับอันสุดท้ายเลย
สุดเลยอืม
อ๋อนี่คือการปรับ auto เหรอ
ใช่
คันโยกที่สองปรับสองทีนี่เหรอ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยมันเดินหน้า auto แล้วเย้เรากลับบ้านแล้วเพื่อน
เออว่า เออรอดแล้วเรากดเข้าต่อไปดิ
กดข้อต่อไปกดข้อเจ็ด กดข้อเจ็ดน้ำเหมือนจะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆพวกคุณมีแค่ทางเดียวคือภาวนาแล้วล่ะทางเราช่วยได้แค่นี้โอ้ชาวบ้านอยู่เพราะฝนมันตกน้ำท่วม
ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว แย่แย่แล้ว
โอ้
เรือน้ำท่วมหมดแล้วไงดีวะ
ไม่รู
โอ้ยตรงนี้ก็ท่วมหมดเลยโอ้ย
้ ตัวหมดอุ้ยเฮ้ยโอ้
ลิงอีกแล้วโอ้เอาเลย
เออฆ่าเลย
เอาเลยฆ่าฉันเลยฆ่ายอมแล้วฆ่าฉันเลยฉันยอมแล้วฆ่าเลย
ฆ่าเลยขออย่าเจ็บปวดนะ
เฮ้ยอะไรอะ ทำไม
เอ้า
เอ้ยมันมันมันพูดเรือออกมาจากตูด
โอ้ย
นี่เดี๋ยวนะนี่แกให้เรือพวกฉันเหรอ
ไม่ คนดีเหรอ
ให้เรือเหรอ
เฮ้ย
แล้วแล้วแกไม่ไปหรอโอ้มันมีเรือลำเดียวนี่ว่ะพี่ฮะ ลิงมาช่วยเราเอาเอาตอนแรก
โอ้ขอบคุณมาก
ตอนที่แกวิ่งไล่พวกเราตั้งนานไล่ไล่ทำไมไล่เพื่อจะช่วยหรือว่าไล่เพื่อจะอ่าไล่ช่วยใช่ไหม
ค่ะ
เออมันมันจะช่วยเราเห็นไหม
อ้าวแล้วเราหนีมาทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าโอเค
งั้นฉันขอบคุณแกมากนะฉันจะฝากนี่ไว้หน่อยเอาไปทิ้งเอาเอาไปทิ้งหน่อย
โอ้โอ้ขอกอดขอกอดหน่อยกอดดิกอดกอด
โอ้ยแกเล่นเกเล่นเกกับลิงเหรอ โอ้ยจะตีตัวลิงไหมอะ
มันเป็นคนดีอ่ะแล้วแล้วแกไปด้วยกันไหม
งั้น เอาเจอกันนะเพื่อนบ๊ายบาย ไปกันเร็ว
โอเค
โอ้ยชึบโอ้น้ำเยอะมากน้ำเยอะมาก
โอเค
ไปเพื่อนพร้อมนะโดดโอ้ โอ้ ขึ้นมา ลาก่อนนะ
ไว้เจอกันนะเจ้าลิง
โอ้ยเรือทำไมโอ้ยดูน้ำเต็มเรือแล้วนะดูดิ
โอ้มันมันมันท่วมจริงด้วยวะ
โอ้ยมาโทษแค่เรือด้วยนะแปลกๆเจอกันเจ้าลิง
ฝนแน่ฝนมาตกแค่เรือ ไว้เจอกัน
เจอกัน โอ้ยฉันสงสารเจ้าลิงว่ะกลับมาช่วยมันดีกว่า
เออเดี๋ยว
หยอกเล่นนะเรือมันนั่งได้คนเดียวฉันต้องทิ้งนายเพื่อช่วยลิงอ่ะ
เออ เออน้ำคงไม่ทำงั้นหรอกอย่า อย่าแต่แม่
ไม่จำเป็น